ดีครับ เอามื้อนี้เดี๋ยวสิพา มาชิมโรตี โรตีอิหยังวะ เดี๋ยว โรตีอินโด โรตีอาหรับเดี๋ยวพามากินโรตีอาหรับครับผม ไปเอาไปลองกินกันเลยครับไป อ้าวโรตีอาหรับครับนี่ครับหน้าตาของมันครับนี่ก็คือเป็นแป้งครับ เป็นแป้งที่เขาย่างมาแล้ว นะครับเป็นแป้ง คล้ายๆแป้งนี่กินเนี่ย นี่เป็นแป้งอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มครับเป็นน้ำแกง นี่เขาก็จะทำมาจาก พวกถั่วเหลืองพวกเครื่องเทศ ต่างๆครับ อันนี้ก็เป็นอีกแป้งชนิดหนึ่งครับแป้งฟูกับแป้งย่างครับผม มา ลองกินกันสักคำ มาครับผม เอา โรตีอาหรับครับผมครั้งแรกในชีวิตครับเอาไปปึ๊บจิ้ม แป้งมันนุ่มครับผม มา มาครับมา อีกสักคำ เอา รส มา ครับผมไปปึ๊บ มันเป็นถั่วเหลือง ผสม พวกเครื่องเทศ เครื่องน้ำแกงมันจะเป็นตัวพวกถั่วเหลืองครับ ถั่วเหลืองเขาจะไปบด คิดว่า ครับ เอาอีกสักคำหนึ่ง ลองอร่อยครับเป็นแบบ อร่อยแบบนึงครับมันจะเป็น อาหารขนม โรตีแบบนี้จะมีกินเฉพาะช่วงที่เขาเทศกาลลายอบ่แม่นเทศกาล ช่วงบ่แม่นช่วงปอซ้อนะครับเป็นปอซ้อ พี่น้องมุสลิมเขาจะซื้อมาไว้ถ้า กินตอนเย็นช่วงปอซ้อ นะครับผมเอาอีกคำหนึ่ง นี่ครับไปปึ๊บ สุดยอดครับ เอา ลองอีกแป้งแบบนึงอีก มันลองแป้งนึงครับผม ว่าสิเป็นรสชาติอะไรแป้งฟูครับอันนี้ ว่าแป้งเรียบแป้งย่างมาแล้วอันนี้แป้งฟู แป้งฟูไป มาอึ๊บ สุดยอดครับ มา แป้งฟูอีกคำครับผม ครับ เนี่ยจำก็ยังปนบานเฮาบ่วะ เอา อึ๊บ ออกรสชาติหวานๆมันๆมีกลิ่นเครื่องเทศนิดหน่อย โอเคครับผม ผ่านครับ แป้งเรียบครับ แป้งแบบนี้เขาน่าจะไปย่างโรตีอาหรับ เอา เอา คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ